สวัสดีครับเนี่ยรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ทางเปเชวันนี้นะครับถือว่าในเวลา 90 นาทีเนี่ยบุกมาชนะลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ 1-0 นะครับซึ่งเกมจบใน 120 นาทีต่อเวลาแล้วก็ยังคงไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเท่ากับว่าสกอร์ 2 เกมเสมอกัน 1-1 ต้องว่ากันที่การดวลจุดโทษตัดสินนะครับซึ่งก็เป็นฝ่ายเปเชนะครับที่ทำได้ดีกว่าในวันนี้นะครับชนะจุดโทษลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับทางลิเวอร์พูลก็ถือว่า น่าเสียดายเลยนะครับกับทีมที่ กำลังปั้นมาได้ดีเลยปีนี้ลีกก็น่าจะไม่พลาดแล้วหนึ่งนะครับแต่ก็เนี่ยวันนี้มาพลาด UCL ที่อุตส่าห์ตอนแรกว่าจะได้ลุ้นลึกๆหน่อยปีนี้นะครับแต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่คุณภาพเลยนะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกแบบนี้เนี่ยเราก็ คาดหวังเกมแบบนี้นี่แหละว่าจะสนุกนะครับแต่ครั้งนี้ในผมก็ฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้ผลที่ต้องการเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับมาลงรายละเอียดกันดีกว่านะครับเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันเลยดีกว่า ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์หลัง 4 คนเฟอร์กิลฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายนิโรเบอร์สันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลาง 3 คนมีอเล็กซิสแม็กเลสเตอร์จับคู่แรนกราเฟนแบกกองรุกโดมินิกโซบอสไลปีกซ้ายหลุยดีอาร์ตปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นดิโอโกโชตานะครับส่วนเปเชมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจารุจิดอนนารุมาหลัง 4 คนมีวิลเลียนปาโชจับคู่มาควินยอร์ดแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาอาชราฟฮาคิมีกองกลาง 3 คนมีวิตินยาฟาเบียนรุยแล้วก็เจ้าเนเวสส่วนเสาภาษาในเกมลุกควีชาควารัชเคเลียแบดลี่บาโคล่าและอุสมานเดมเบเล่นะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต้องบอกว่ายึดผู้เล่นชุดเดิมจากเกมนัดแรกที่เจอกันเลยนะครับไม่เปลี่ยนแปลงทีมเลยถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ full team ทั้งคู่เลยนะครับถ้าว่ากันเนี่ยเป็นชุดที่ดีที่สุดที่เจอกันได้แล้วณเวลานี้นะครับ11 ตัวจริงเป็นประมาณนี้ทั้งคู่นะครับ ส่วนรูปเกมในวันนี้กันเลยนะครับลงรายละเอียดกันทีละช่วงทีละตอนเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ครึ่งเวลาแรกกันก่อนเปิดมาเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่าเข้าสู่เกมได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ แล้วก็การครองบอลเนี่ยอยู่ในการเข้าทำของลิเวอร์พูลค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับโดยมี 2 โอกาสจากโมฮัมเหม็ดซาร่าในนาทีที่ 4 และ 5 ไล่เรียงกันเลยนะครับ ครั้งแรกซาร่ายิงแต่นูโน่เมนเดสบล็อกจากเส้นสำคัญเอาครั้งนี้เอาไว้ได้นะครับส่วนอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นซาร่าแตะลอดขานูโน่เมนเดสมาได้ก่อนที่จะโซโล่ยาวๆแล้วก็มายิงออกนะครับเสาไกลไปถือว่าเป็นการเปิดเกมมาที่ค่อนข้างดุดันของลิเวอร์พูลเลยนะครับผิดกับเกมแรกที่ ถือว่าเจอกันแล้วเนี่ย วันนั้นเปเชพับสนามบุกใส่ลิเวอร์พูลรัวๆเลยนะครับลิเวอร์พูลบุกครั้งเดียวเราได้เลยแต่วันนี้เปิดมาได้ค่อนข้างดูจะสวยงามเลยนะครับ แต่ เกมลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังตั้งหลักอะไรได้ดีเนี่ยครับว่าเปเอสเชเนี่ยมาได้บอลเหมือนกับว่าทำเร็ว direct play ลูกเนี้ย ครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้นะครับแล้วกลายเป็นว่าครั้งนี้เป็นประตูได้เลยนาที 2 <coughs> ขออภัยนะครับ เพราะเป็นจังหวะที่นูโน่เมนเดสนะครับได้บอลอยู่ที่แบ็กซ้ายตรงเนี้ยแทงเข้ากลางเลยนะครับทะแยงเข้ามาเนี่ยตรงนี้ถือว่าพื้นที่ทะลุมาดื้อๆเลยนะครับตรงกลางของลิเวอร์พูลตรงนี้ถือว่าไปเปิดพื้นที่เฉยเลยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าผมชมในเหลี่ยมของนูโน่เมนเดสมากกว่านะครับเพราะว่าโอ้โหสายตาค่อนข้างเหี่ยวเลยลูกนี้นะครับแทงเข้ากลางมาได้ซึ่งตรงนี้พอหลุดมาแล้วเนี่ยมันก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งอุสมานเดมเบเล่นะครับเป็นคนที่ได้รับบอลตรงนี้มาเลี้ยงต่อมานิดๆนะครับก่อนจ่ายออกขวาต่อไปให้แบรดลีย์บาโคล่านะครับที่ออกสตาร์ทเกมวันนี้เล่นทางขวาก่อนนะครับบาโคล่าก็ได้เลี้ยงจี้ก่อนเปิดเข้าในมานะครับแล้วก็เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลพยายามจะเข้าสกัดแล้วนะครับแต่ว่าดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไปกักกันกับอาริซงเบเกอร์นะครับเหมือนกับคล้ายๆลูก เมื่อสุดสัปดาห์เลยนะครับแต่เปลี่ยนคนจากฟานไดเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับซึ่งลูกเนี้ยกับว่ามันโกนาเต้สกัดไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นเหลี่ยมไปเข้าทางของผู้เล่นเปเอสเชซึ่งเป็นอุสมานเดมเบเล่นะครับที่เข้ามารอและในจังหวะนี้นะครับได้เก็บตกแล้วก็ยิงหยอดจ่อเผาขนไม่พลาดเข้าไปนะครับเลยทำให้เปเอสเชออกนำไปก่อนในเกมวันนี้0-1นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยดูจะช็อตไปอยู่เหมือนกันนะครับเกมรุกที่ดุดันในช่วงแรกมาเนี่ยก็เริ่มที่จะหายไปนะครับแล้วเป็นเปเอสเชเริ่มได้โมเมนตัมมาจากการขึ้นนำไปแล้วนะครับ โดยเล่นไปเล่นมาเนี่ยเกมจนจบครึ่งเวลาแรกเลยเนี่ยจะเป็นเปเอสเชที่โอกาสดูจะโจ่งแจ้งชัดเจนกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสของเดมเบเล่ควารัชเคเลียหรือว่าแบดดี้บาโคล่าเนี่ยมีโอกาสได้จบกันหมดเลยนะครับซึ่งรวมๆโอกาสแล้วเนี่ยอาริซงเบเกอร์เนี่ยถือว่างานชุกเลยนะครับมี2เซฟอย่างที่โดนขึ้นนำไปแล้วก่อนจบครึ่งแรกนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็ โอกาสหลังจากนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะครับก็จะเป็นครึ่งที่แบบตามสไตล์ลิเวอร์พูลเลยนะครับจนจบครึ่งแรกหลังจากนั้นคือจะเป็นครึ่งแรกที่วันไหนส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้นั้นเล่นไม่ดีก็จะแบบซึมๆอึนๆไปประมาณฤดูกาลนี้นะครับแล้วจะไปเร่งเครื่องในฤดูกาลหลังซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าจบครึ่งแรกไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็จบด้วยการตามหลังเปเชน 0-1 นะครับแล้วก็คิดว่าครึ่งหลังลิเวอร์พูลน่าจะแก้เกมมาแล้วก็ยกระดับมาได้นะครับ ครึ่งหลังลงมานะครับ ก็ดูว่าเป็นไปตามคาดอยู่นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ดูเกมขึ้นมาดูดีจริงๆนะครับโดยเกมบุกเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วจากเทียบกับปลายครึ่งแรกที่หายไปนะครับโดยมีส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ด้วยจากโซบอสลานาทีที่52นะครับจากการที่ซ้ำไปซ้ำมานะครับเทรนต์ยิงชนเสาอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วโซบอสลายิงได้แต่ก็น่าเสียดายที่ล้ำหน้าไปก่อนนะครับก็เลยเนี่ยเป็นสัญญาณดีเลยว่าเริ่มมาแล้วนะครับหลังนั้นก็ดอนนารุม่าเริ่มที่จะงานชุกมากขึ้นนะครับมีโอกาสยิงของรูดี้อาร์สนะครับซึ่งนั่นแหละได้ออกแรงไปนะครับ ส่วนทางฝั่งของเปเชเกมรุกในช่วงครึ่งหลังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดูจะเริ่มหายไปเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับครึ่งแรกที่มาได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากกว่านะครับ ซึ่งเกมก็มีการ เปลี่ยนตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับทั้ง 2 ทีมเลยสำหรับทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยพอเล่นไปได้สัก 70 นาทีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนศูนย์หน้าโจต้าออกนะครับเพราะว่าเล่นก็ดูจับจังหวะอะไรไม่ค่อยดีตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเนี่ยก็ประมาณเกม 3-4 แล้วที่เป็นแบบนี้นะครับเอานูนเยสลงมาแทนบ้างเพื่อเพิ่มมิติหลังที่ได้ความมั่นใจมาในเกมแรกนะครับที่เป็นคนแอสซิสต์ให้กับทางเอเลียตลงมา 1 ส่วนในความ มีการเปลี่ยนตัวที่ลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าซวยอีกหนึ่งจุดด้วยก็คือการบาดเจ็บของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ต้องส่งจาเดลคอนซ่าลงมานะครับแล้วคือไม่ได้ส่งผลแค่เกมนัดนี้ด้วยนะครับยังมีเกมในสุดสัปดาห์ล่าสุดขออภัยนะครับสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้อีกนะครับที่จะต้องชิงคาราบาวในวันอาทิตย์กับนิวคาสเซิลนะครับต้องตามลุ้นกันต่อว่าเทรนต์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเนี่ยควันซ่าลงมาก็เล่นตรงแบ็คขวาไปเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละ พอเทรนต์เจ็บออกไปเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดเลยว่าเกมบุกทางฝั่งขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดมิติออกไปนะครับพอตรงนี้หายไปนะครับก็เลยเป็นมิติที่ควันซ่าในเกมรับถือว่าลงมาก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แบบเป็นตัวแจกนะครับในวันนี้ถือว่าเป็นเล่นกลืนเป็นเนื้อเดียวได้แต่เกมรุกมิติก็คงไม่เท่าเทรนต์นะครับเป็นจุดที่หายไปส่วนดาวินลงมาถ้าพูดถึงมิติที่ เกม วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเงียบๆไปหน่อยนะครับสำหรับดาวินไม่ได้ impact อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเปเชก็มีแก้เกมบ้างนะครับมีแบดลีบาโคล่าออกดีเซเรเดรูเอลงมาแทนนะครับก็ผู้เล่นสไตล์เดียวกันนะครับแล้วเกมก็ยื้อกันมาจนจะจบเกมนะครับก็จะมีปารีสเปลี่ยนกองหลังอย่างมาควินยอสออกไปก็คิดว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าเป็นถึงกัปตันทีมตัวหลักด้วยนะครับถ้าไม่มีอะไรก็คงไม่เปลี่ยนออกเนี่ยเอาเบราโดลงมานะครับ ก็เกมหลังนั้นนะครับ จนจบ 90 นาทีก็ยังกินกันไม่ลงนะครับเปเชมีโอกาสในช่วงท้ายก่อนจบเกมอีกทีนึงจากควารัสเคเลียแต่ก็ข้ามคานไปนะครับก็จบไม่ลงเหมือนกันกว่าเนี่ยลิเวอร์พูลก็ จบไปเหมือนกันทำไม่ได้นะครับพอแบบเทนเจ็บอะไรไปในดาวิดลงมาเกมก็ไม่ได้ยกระดับกันเพราะว่าเพลาๆลงไปซะด้วยนะครับเลยนะเกมเหนื่อยๆไปจนจบ 90 นาทีเลยนะครับไปไปมาๆก็จบดูภาพรวม 90 นาทีก็เป็นนั้นว่ารวม 2 เกมเสมอกันที่ 1-1 นะครับแพ้คาบ้าน 0-1 เหมือนกันนะครับแล้วต้องต่อเวลาอีก 30 นาทีนะครับ ในช่วงก่อนต่อเวลาพิเศษเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนตัวแก้เกมสำหรับทั้งคู่นะครับโดยในชุดแรกเนี่ยคือเปลี่ยนตรงกลางกันทั้งคู่เลย คือลิเวอร์พูลเปลี่ยนโจนแทนแม็กอลิสเตอร์ส่วนทางเปเอสเชเนี่ยฟาเบียนลุยออกแล้วก็วาเรนเซเรเอเมรี่ลงมานะครับถือว่าตามตำแหน่งเหมือนกันเลย ต้องบอกว่าการ เล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่เปเอสเชเนี่ยด้วยความที่อายุเฉลี่ยผู้เล่นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับ ยิ่งเล่นไปเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าเปเอสเชมีโอกาสที่จะน็อกลิเวอร์พูลได้เลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยยิ่งเล่นไปแล้วดูจะยิ่งเปลี้ยไปชอบกลชอบกลนะครับ แล้วก็ มีหนำซ้ำนะครับอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นเนี่ยก็มีมาเพิ่มอีกนั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกองหลังคนที่2ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมวันนี้เหมือนอารมณ์ประมาณกล้ามเนื้อตึงๆนะครับถ้าเทียบกับเทนเนี่ยผมว่าโกนาเต้เนี่ยดูจะมีโอกาส ได้ลงมากกว่าในสุดสัปดาห์นี้นะครับน่าจะเป็นอาการตึงมากกว่าเดี๋ยวก็ต้องมาตามกันต่อนะครับอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์เดาๆของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งนั่นแหละก็ต้องส่งวาตารุเอนโดลงมานะครับส่วนสำรองที่เป็นแก้เกมที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับทั้ง2ทีมนะครับลิเวอร์พูลส่งกักโปแทนดีอาร์ตแล้วก็เอเลียตแทนโซโบสไลเพื่อเติมพลังความสดส่วนเปเอสเชจะถอดควารัชเคเลียแล้วก็ส่งลีคังอินแล้วก็เจ้าเนเวสออกแล้วรามอสลงมานะครับ ต้องบอกว่าในช่วง ต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกเนี่ยก็ยังดูจะไม่ได้มีโอกาสแต่มากมายเท่าไหร่แต่ช่วงการต่อเวลาพิเศษช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยต้องบอกว่าเปเอสเชโอกาสดีกว่าลิเวอร์พูลชัดเจนนะครับอลิซงเบเกอร์เนี่ยต้องออกแรงเซฟไปในช่วงนี้4ครั้งเน้นๆเลยนะครับโดยจะเป็นดีคังอินได้ยิง2ครั้งเดมเบเล่1แล้วก็วิตินยาอีก1นะครับดูเอนี่ก็จะมีโอกาสเยอะไม่แพ้กันนะครับแต่ก็ยิงนกตกปลาไปส่วนใหญ่นะครับทำให้เกมเนี่ยก็ดำเนินมาคนครบ120นาทีนะครับเปเอสเชปิดเกมในช่วงต่อเวลาพิเศษไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลก็โอ้โหอุตส่าห์ยื้อมาได้นะครับจากเกมที่เหมือนกับปีเปรี้ยแล้วนะครับว่าจะไม่รอดตั้งแต่ในช่วงต่อเวลาแล้วนะครับกลับว่าต้องเอาอยู่จนต้องมาโดนจุดโทษตัดสินกันนะครับซึ่ง ก็มาว่ากันดูรายละเอียดก่อนที่จะยิงจุดโทษเนี่ยจากการที่ผมวิเคราะห์เองเลยนะครับผมคิดว่าผู้รักษาประตูเนี่ยถือว่าสูสีพอกันนะครับอลิซงเบเกอร์กับดอนนารุม่าเนี่ยถือว่ามีการเซฟจุดโทษที่ผมมองว่าค่อนข้างสูสีกันนะครับอันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับเห็นต่างก็ได้ไม่ว่าอะไรแต่ผมว่าตรงนี้สูสีกันส่วนคนยิงเนี่ยผมตอนแรกมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะดูเก๋ากว่านะครับด้วยตัวผู้เล่นที่มีไม่ว่าจะเป็นซาร่าแบบ แม้ว่าจะเป็นเอเลียตหรือว่าจะเป็นแบบฟานไดที่อาจเป็นคนยิงได้ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับที่เราเคยเห็นในคาราบาวครับ FA ครับปี 2022 มาแล้วว่าตัวยิงลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยนะครับกับการนี่มุมตอนแรกเนี่ยผมมองว่า เปเอสเช เนี่ยเป็นผู้เล่นพลังหนุ่มนะครับแล้วก็ตัวหลักๆเนี่ยแบบควารัชเคเลีย มีเจ้าเนเวสบาโคล่าอะไรเงี้ยออกไปเรื่อยๆแล้วนะครับแปลว่าเนี่ยมันเหลือแต่แบบหนุ่มๆทั้งนั้นเลยที่จะมายิงจุดโทษนะครับเลยตอนแรกคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้เปรียบหรือเปล่านะครับ แต่พอมายิงกันจริงๆแล้วเนี่ยก็จะบอกว่า ลิเวอร์พูลแพ้ตั้งแต่การเลือกเหรียญเลือกแดนกันแล้วนะครับต้องบอกว่าแพ้2ต่อเลยนะครับคือแพ้จุดแรกคือ เลือกฝั่งที่เป็นแฟนบอลเนี่ย ทางฮาคิมี่เนี่ยเป็นคนทอยเหรียญชนะแล้วก็ได้เป็นเลือกฝั่งที่มีแฟนเปเอสเชอยู่นะครับได้1เด้งแล้วส่วนเลือกเหรียญที่2คือ การเลือกบอลเป็นคนยิงทีมแรกนะครับก็เป็นฝ่ายเปเอสเชอีกนะครับที่ได้ฝ่ายเลือกเป็นยิงทีมแรกสำเร็จนะครับถือว่าโอ้โหเลือกตรงนี้ก็เสียเปรียบ2กระทงแล้วนะครับ ส่วนในการยิงเนี่ยตอนแรกก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบแล้วครับในการที่เป็นตัวที่มีความเก่ามากกว่านะครับ โดย เพราะว่าทีละคนเลยวิตินยายิงลูกแรกก็ถือว่าเสียวๆอยู่นะครับเพราะว่าโอ้โหยิงไปไม่มุมเท่าไหร่แต่ก็ ถือว่าผ่านเข้าประตูไปได้นะครับอลิซงพุ่งช้าไปนิดนึงก็เลยเหมือนปรับปัดได้ปลายมือแต่ก็บอลไม่ออกนะครับก็เลยเปเอสเชนำไปก่อน 1-0 นะครับส่วนคนแรกของลิเวอร์พูลเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็แน่นอนไม่มีพลาดนะครับยิงไปทางซ้ายมือก็เนี่ย 1-1 เท่ากันนะครับ ส่วนคนที่2เปเอสเชนะครับกอนซาโล ลามอสก็ ถือว่ายิงได้ดีนะครับยิงไปคนละทางกับอลิสันเลยก็ถือว่าเป็นการเลือกเปลี่ยนมาที่ถูกจุดนะครับเอาลามอสมาเนี่ยคือเปลี่ยนช่วงนาที120เลยเพื่อเอามายิงจุดโทษนี่แหละครับก็ตอบโจทย์เลยนะครับส่วนคนยิงคนที่2ของลิเวอร์พูลนะครับเป็นดาร์วินนูนเยสนะครับที่ต้องบอกว่าปกติเป็นคนยิงจุดโทษอยู่แล้วกับอุรุกวัยนะครับเป็นจอมสังหารเลยแต่ยิงไปลูกนี้ต้องบอกว่ายิงผมมองว่ายิงดีแล้วนะครับแต่ต้องชมความยอดเยี่ยมของดอนนารุม่าเลยที่นูนเยสยิงไปทางขวามือของตัวเองนะครับดอนนารุม่าด้วยความใหญ่ของเขาแหละครับพุ่งไปเซฟได้ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลพลาดคนแรกนะครับแล้วมันเป็นฝั่งแฟนบอลเปเอสเชด้วยก็เลยเนี่ยได้เฮกันก่อนแหละครับลิเวอร์พูลก็แต่ว่าในบ้านตัวเองก็จริงแต่มันก็กดดันนะครับพอไปยิงหน้าแฟนเปเอสเชแบบนี้ ส่วน คนที่3ของเปเอสเชนะครับอูสมานเดมเบเล่ก็ยิงไปไม่พลาดเช่นกันนะครับวันนี้ก็จะบอกว่าเปเอสเชมาได้ดีเลยนะครับพออย่างเงี้ยโมเมนตัมก็เทมาทางพวกเขาและเป็น 3-1 นะครับ ทีนี้ก็มาเป็นเคอร์ติสโจนคนที่3ของลิเวอร์พูลบ้างนะครับซึ่ง โหดูจากหน้าทีนี้มาเป็นหน้าไม่มั่นใจเลยนะครับแล้วพอจริงๆก็เรียบร้อยนะครับไม่เข้าจริงๆนะครับดอนนารุม่าเซฟอีกลูกหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสำหรับดอนนารุม่านะครับเราเห็นกันมาตั้งแต่ยูโรแล้วว่าเขาเป็นจอมเซฟจุดโทษขนาดไหนนะครับทีนี้มันก็ค่อนข้างยากแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าคนหน้าของเปเชยิงเข้าเนี่ยมันก็เข้ารอบเลยแล้วมันจะความกดดันน้อยด้วยนะครับซึ่งความเป็นดาวรุ่งอ่ะแบบดูเอนะครับคนยิงคนสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นคนละ feel เลยกับถ้าสมมุติว่ามันยิงสูสีสูสีกันอยู่นะครับแล้วมาเป็นอย่างเงี้ยคือมันอาจจะพอแบบมีเหลี่ยมให้พลาดได้บ้างนะครับซึ่งอย่างเงี้ยพอยิงเข้าไปก็ไม่เหลือนะครับไปคนละทางอาลีซงเบเกอร์เหมือนกันก็เลยเป็น 4-1 นะครับแล้วก็ ปิดเกมได้สำเร็จของเปเชนะครับบุกมาชนะจุดโทษลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์เลยนะครับถือว่ามาเป็นทีมที่ชนะลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกแบบ feel เดียวกับแอตเลติโกมาดริดปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกเลยนะครับแบบ feel เดียวกันเลยที่ตกรอบวันนี้สำหรับลิเวอร์พูลในแง่มุมแฟนบอลของผมนะครับก็เป็นว่าวันนี้เข้ารอบไปได้สำหรับทางฝั่งปารีสนะครับ โดยสรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับถ้าว่ากันถึงภาพรวมผมเอาเกมที่แล้วมาพูดรวมเลยนะครับผมมองว่าเป็น2เกมที่รูปเกมเปเชเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าลิเวอร์พูลเลยนะครับโดยส่วนตัวผมมองอย่างนั้นเลยนะครับ โดยผมมองว่าจุดสำคัญที่มันทำให้พวกเขาเข้ารอบได้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ได้ประตูนำเร็วนะครับเป็นการที่ทำให้เกมที่ถ้าสมมติมันเล่นไปนานๆเนี่ยผมยังคงมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปรียบมากกว่าในแง่ของการที่พวกเขาเล่นดูเชิงค่อนข้างเก่งปีนี้นะครับ แต่เนี่ยพอนำเร็วปุ๊บมันทำให้เกมแผนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยวางมาเล่นได้ค่อนข้างยากเลยต้องบังคับบุกตั้งแต่ในช่วงราวๆนาทีที่10เป็นต้นมาเลยนะครับแล้วกลายเป็นว่าบุกไม่ขึ้นเกมเข้าทางเปเอสเชเล่นสวนกลับได้ทีนี้บาโคล่าเดมเบเล่ควารัชเคเลียสวนกันเพลินเลยนะครับอย่างที่เล่าไปในจังหวะเกมว่า ปารีสเนี่ยได้สวนมารัวๆแต่ติดที่ว่าวันนี้เนี่ยความเฉียบคมว่าเขาทำได้ไม่ดีตลอด120นาทีก็ว่าได้นะครับคือเป็นทีมที่แบบผมพูดตั้งแต่เกมนัดที่แล้วแล้วว่าพวกเขาเนี่ยมีความหวือหวาเฉียบคมหวือหวาเนี่ยดีเลยนะครับขออภัยไม่ใช่ความเฉียบคมนะครับคือแบบควารัชเคเลีย ชุดแรกนะครับควารัชเคเลีย เดมเบเล่ บาโคล่าเนี่ยคือหวือหวาดีดูเอสำรองก็มีโอกาสสร้างสรรค์ได้แต่ทีมพวกเขาเนี่ยยังคงไม่มีศูนย์หน้าประเภทแบบโป้งเดียวปิดบัญชีจอดเหมือนแบบสมมติเราจินตนาการเล่นๆว่ามีเออร์ลิงฮาแลนด์ในทีมเปเอสเชชุดนี้อย่างเงี้ย คือมันจะสามารถสร้างสรรค์โอกาสจากถ้าสมมติไม่ใช่ตัวปีกธรรมชาติจบสกอร์เป็นโป้งเดียวฮาแลนด์ได้เนี่ยโหจะแบบผมมองว่าพักการมากๆนะครับแต่เนี่ยเขายังขาดตรงนี้อยู่นะครับเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เขาขาดไปแต่ขนาดว่าขาดอยู่ตรงเนี้ยยังโหดใช้ได้เลยนะครับมันอารมณ์ feel แมนซิตี้ปีที่ยังไม่มีฮาแลนด์เลยนะครับตอนนี้สำหรับเปเอสเชคือพวกเขาปั้นทีมกลุ่มดาวรุ่งที่น่าสนใจทั่วยุโรปมาได้ดีมากนะครับถือว่าเป็นชุดที่ดีเลยนั่นแหละคือถ้าสมมติเขามีหน้าคมๆวันนี้ผมว่าเกมอาจจะจบตั้งแต่90นาทีหรือและใน120ไปแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละทำไม่ได้แล้วก็มายิงจุดโทษซึ่งก็จะบอกว่าพวกเขาก็ยิงได้ดีกว่าลิเวอร์พูลจากที่ผมคาดไว้จริงๆนะครับก็เลยเป็นจุดที่ถือว่ายอดเยี่ยมก็ต้องชมพวกเขาจริงๆนะครับโดยส่วนตัว man of the match เกมนี้ผมให้เป็นดอนนารุม่านะครับกับการที่ ในเกมเนี่ยอาจจะมีตอนแรกเหมือนจะดูเสียวๆบ้างนะครับออกมาชกบอลอะไรเนี่ยเหมือนกับไม่ขาดแต่พอออกมาโดยรวมทั้งเกมแล้วเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่ดอนนารุม่าวันนี้นะครับ เล่นทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสก็ถือว่าไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับวันนี้แต่ก็มีเขาเนี่ยที่ยอดเยี่ยมช่วยเซฟไว้ได้อยู่นะครับแล้วก็จุดโทษเนี่ยก็ต้องให้เครดิตดอนนารุม่าเยอะๆเลยว่าเซฟ2ครั้งนี้ไว้ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็เนี่ยผมว่าโดยส่วนตัวให้ดอนนารุม่านะครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยผมว่าถ้าจะให้คนลองๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบนูโน่เมนเดสมากๆเลยในเกมวันนี้นะครับคือไม่ใช่เกมนัดนี้นะครับนัดแรกเนี่ย ประกบซาร่าได้ค่อนข้างนิ่งมากนะครับจะพลาดช็อตเดียวก็คือตอนที่เอเลียดลงมาแล้วอาจจะดูชะล่าใจไปหน่อยนะครับแต่พอมาเป็นเกมนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเจอซาร่าเนี่ยคือถามว่าเนียบตลอดทั้งเกมไหมมันก็ไม่นะครับแต่ถือว่าถ้ามาในแง่ผลลัพธ์เนี่ยผมว่านูโน่เมนเดสที่ออกมาในเกมนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับคือมัน จะเอาซาร่าให้อยู่ทั้งเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วนะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยตีซะว่า 80-90% เนี่ยเอาซาร่าอยู่เนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับซึ่งวันนี้นูโน่เมนเดสทำได้นะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะให้เครดิตเป็นคนที่เด่นอันดับที่2รองลงมาจากดอนนารุม่าเลยนะครับวันนี้ถ้าให้เครดิตหนักๆเลยผมให้ที่2คนนี้นะครับ ส่วนผู้เล่นแดนอื่นๆนะครับผมว่าก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าดีกว่านะครับคือเซนเตอร์ใน4คนนะครับวันนี้มาควินยอสปาโชก็เล่นได้นิ่งมากขึ้นถ้าเทียบกับเกมแรกนะครับ ฮาคิมี่ก็บุกได้ค่อนข้างดีส่วนกลาง3คนเนี่ยดีกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับวีตินยากับเจาเนเวสเนี่ยผมว่าดูดีกว่ากาเฟนแบกในวันนี้เหมือนกันนะครับคือ2เกมในกาเฟนแบกแพ้กลางชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดกลางที่โอ้โหอนาคตไกลเลยสำหรับปารีสชุดนี้นะครับ ส่วนในเกมรุกเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้ดีแต่อย่างที่บอกไปว่าความเฉียบคมไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยเนี่ยอาจจะให้คะแนนจุดนี้น้อยหน่อยสำหรับทางปารีสนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่อะไรนะครับภาพรวมเปเอสเชก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ เป็นวันที่เกมรับเนี่ยผมมองว่าก็ จะมาแย่หน่อยก็ช่วงที่ต่อเวลาแล้วที่เปรี้ยเนี่ยซึ่งก็ผมมองว่าเข้าใจได้นะครับอลิซงเบเกอร์เนี่ยยังคงเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดเหมือนเดิมนะครับจากการที่โชว์เซฟไปอุตลุดชุลมุนเหมือนเดิมนะครับผมยังคงให้เขาเนี่ย มาตรฐานดีเหมือนเดิมนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ตามจังหวะไปนะครับกลางๆตามมาตรฐานไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นวันนี้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นรองเปเอสเชนะครับแล้วก็เกมรุก3ตัวเนี่ยวันนี้โชต้าต้องบอกว่าเป็นวันที่ยังคงแย่อยู่นะครับเจ้าตัวนะครับดาวิดลงมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะโทษอะไรเขามากมายนะครับเกมลักษณะแบบนี้ก็มันดวลจุดโทษนะครับดาวินจะเป็นแพ้วันนี้ก็ถือว่าต้องบอกว่าน่าเห็นใจนะครับแต่ว่าในรูปเกมก็เล่นไม่ไหวจริงๆสัปดาห์วินวันนี้ก็ต้องวิจารณ์กันตามเนื้อผ้านะครับส่วนดีอาร์ตกับซาร่าวันนี้ผมมองว่าก็สร้างสรรค์โอกาสได้ดีแล้วแต่ก็ผ่านฮาคิมี่กับเมนเดสได้ยากนะครับก็เลยถือว่านั่นแหละทำได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ ส่วนสำรองที่เหลือ ก็ควันซ่าวันนี้ก็ดีกว่าที่คิดนะครับแต่ก็นั่นแหละเกมบุกถ้าเทียบเทนก็ยังยาก โจนลงมากักโบลงมาวันนี้อย่างกักโบลงมาก็ยังไม่ได้เห็นมิติอะไรเท่าไหร่จากการที่ขาดช่วงไปที่เขาเจ็บนะครับก็เลยคาดหวังอะไรไม่ได้ในวันนี้เอเลียดลงมาวันนี้ก็ไม่ได้พิเศษเหมือนวันที่เจอเกมแรกแล้วนะครับแต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันผู้เล่นที่จะมาประสานงานกับเขาก็เปรี้ยวไปแล้วในเวลานั้นนะครับก็จะมาให้เขาแบกคนเดียวก็กระไรอยู่นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ11ตัวจริงทั้ง2ทีมผมคิดว่าก็โดยภาพรวมเนี่ยก็ออกมาเป็นประมาณนี้นี่แหละครับไม่น่าจะฉีกอะไรเป็นไปกว่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาตามกันต่อนะครับสำหรับลิเวอร์พูลก็โปรแกรมนัดหน้ายังคงเข้มข้นต่อเนื่องนะครับชิงคาราบาวกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็จะเป็นรายการที่อีกหนึ่งรายการที่เหลือในฤดูกาลนี้นัดสุดท้ายก่อนที่จะไปเน้นในลีกที่เหลือเนี่ยให้เข้มข้นยาวๆแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่เหลือรายการอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับถือว่า ก็มาตามมาต่อว่าโกนาเต้กับเทนจะเจ็บหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ต้องมาดูสภาพคนอื่นๆด้วยว่า จะฟิตพอเล่นกับนิวคาสเซิลมากไหมนะครับถือว่าเป็นจุดที่น่าห่วงอยู่เหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลนะครับหวังว่าจะไม่ขาดกันเยอะนะครับ ส่วนทางฝั่งของเปเชนะครับก็เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับแล้วเกมนัดหน้าเจอกับแอสตันวิลล่านะครับอูไนเอเมรี่เจอทีมเก่านะครับถือว่าเป็นโปรแกรมที่จะเบาจากลิเวอร์พูลลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเขายังคงโอกาสเปลืองกันแบบนี้อยู่นะครับก็อาจจะน้ำตาตกเหมือนกัน นะครับแต่ก็ได้ความมั่นใจจากนัดนี้แหละไปเต็มๆเลยนะครับในช่วงปีนี้เนี่ยเดมเบเล่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ in form เลยนะครับยังคงแบบยิงต่อเนื่องเลยผมไม่แน่ใจว่า ผมว่าสถิติดูอาจจะ สูสีซาร่าหรือว่าดีกว่าด้วยซ้ำผมไม่แน่ใจตรงนี้นะครับคือแบบปีนี้ตั้งแต่ขึ้นปีปฏิทินปี 2025 มาในเดมเบเล่คือซัดไม่พักเลยนะครับวันนี้ก็ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าจะได้ความยอดเยี่ยมตรงนี้มาช่วยแบกไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในระยะยาวเนี่ยเปเอสเชจะไปไกลถึงขั้นว่าแบบไปถึงขั้นแชมป์ไหมนะครับกับการล้มลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับแต่ก็บอกว่าถ้าสมมติเข้าลึกๆไปได้เนี่ยยังมีคู่แข่งที่แข็งๆรออยู่ไม่ว่าจะเป็นมาดริดหรือแอตแลนติโกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าจะไปถึงตรงนั้นไหมเดี๋ยวก็มารอบ8ทีมกับแอสตันวิลล่าก่อนนะครับ สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้ก็คิดว่าขอจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าใครฟังอย่างนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ